คนที่ คุณจะเดินถึงตรงนั้นแล้วนี่หว่า เดินไปถึงไม่ได้จบ
บัง
อะไรอ่ะ
ฉันติดตามบังอยู่บังยิงให้หน่อย
อ๋อ ปลาช่อนได้
เนี่ยเห็นไหม
เต็มข้อ จัดให้เลยบอกให้ยิงให้จัดให้เลย เราหาไอ้นี่แล้วคอนเทนต์
โอ้ยฉันนะ
<laughs>
ตามบังอยู่
ขอบคุณครับ โอ้ตัวใหญ่นี่หว่า
ใหญ่บัง
ดีนะใช้สองเงี้ยงอยู่ไม่นั้นแล้วก็ตาย ฮึบโอ้ได้ถ่ายคลิป
ฉันพลาด2 ตัวแล้วเนี่ย
มาหลายตัวไง
โอ้โห ลอย7-8 ตัว
เหรอ โลน่าประมาณโลตัวนี้ เต็มข้อแล้วทีนี้มา เมื่อกี้พลาดใช่ไหม
ของบางลุงนิ่ม
<laughs> ไปเหมือนเบาๆนะ มานี่ เราตามหาคุณอยู่นะ
ไปไล่กันเลย
สายไล่กันหมดแล้ว สวย โอ้ย
โอ้ยตัวนั้นอ้วนกว่า
ตัวนี้โลน่าจะโลสอง
ใช่อ้วนกว่าเลย
อยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ให้ได้ ตัวสวยเลย
อีกตัว
เข้าแรงหรือเปล่าไม่รู้ ยิงตอนมันลงแล้ว เข้าปาก <laughs> โอ้เข้าตา กลัวจะหลุดเหลือเกิน ชัก ไม่รู้เงี้ยงเดียวหน่อยเดียวด้วย นี่ดีกว่าลากมานี่ เดี๋ยวผมวางปลาผมก่อน โอ้โห ได้ลงอีกแล้ว ไม่ได้ ดีกว่ามันหลุด ช้าๆได้แน่นอน หมูสวายตายตัวเลอะเลย มันเข้าตานะของกลัวหลุด จบ ตายดิ เดี๋ยว เออดีดี โอเค ขึ้นไปถ่ายคลิปข้างบน <laughs> อย่างทุลักทุเล ทุลักทุเลทีม <laughs> อึ๊บ ดู มันจิบน้ำแล้วมันพุ่งหัวลงไปแล้วนะ ซัดตามไป ได้ช็อตเด็ด นี่แหละทีนี้แหละ ต้นคอ โอ้โหตัวนี้แผลน่าเกลียดมากว่ะ แผลท่วมเลยดูดิ
หนังเหนียวยิง พลาดหลายรอบจัด
โอ้โห วันนั้นให้ไปโลครึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับใหญ่จริงโอ้ย
โอเคสุดยอดทำอะไรกินน่ะ
แกงขนมจีน
แน่นอน
เป็นป่า
เฮ้ยแล้วไปไหนแล้วล่ะ ไม่ขึ้นฟังแต่มันพุ่งหัวมานี่อะดิ
ใช่เดี๋ยวมันก็ขึ้น
วังคิดว่าแม่งมาใต้นี้ไง
นี่ไงบ้าง
ไหนเอ้า เรียบร้อยมานี่
เรียบร้อย มันนี่เลยครับพี่น้อง
หาถุงมาใส่ได้เลยตัวนี้เป็นของคุณ โอ้พกมันด้วยเป็นไงเหมือนจะรู้ว่ามาเจอบังโอ้โหเหมือนจะรู้ว่ามาเจอบัง
เป็นไงล่ะครับ นี่บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้ใส่ปลาแล้วก็ดี
<laughs> โอ้โหดูตัว
โอ้ย
โอ้โหโคตรใหญ่
ใหญ่จริงมั้ง
อันนี้ให้น้องไปนะครับ เต็มข้อ มาขึ้นต่อหน้าต่อตา
โอ้ โอ้บาง
มาขึ้นต่อหน้าต่อตา
เหมือนไอ้ตัวเมื่อตอนนั้นเลยที่ว่าบางยิงโดนเนี่ย
โอ้โหเอาอีกแล้วนะครับ สุดติงกระดิ่งแมว <laughs> ไปไหน เอ้า
ไอ้ตัวดำนี่เปล่า
น่าจะใช่ตัวเล็ก โอ้โหอยู่เข้าหลังอยู่
บอกแล้วจ้า
เอาไปเลยครับให้น้องมานะครับตัวที่สองนะครับ ใส่ซ้ำวิ่งมาด้วยความมุ่งมั่น เฮ้ยโคตรเหนื่อย เป็นอะไรติดเสา งานยาว
ก็ไม่ได้ยินเสียงนะ
ซ้ำดีกว่าเดี๋ยวขาด
ทะลุ
เฮ้ยเอาเลยไง วางหน่อยก็ได้ได้อยู่ โอ้เข้าหน้าเลย
ก็ปากมัน
โอเค
โอเคช่วยกันดึงขาดทั้งคู่
หุย หุยสายบางเอ้ย
เดี๋ยว
สายบางเหนียวสู้ไม่ได้เว้ยสายบางเล็ก
ลองลงเดี๋ยวเลื่อนดูเนี้ย
โอ้ ยดูขนาดสายฉันดูเหมือนจะเน่าเปื่อยนะ
<laughs> เอา จบ เหนียวดิ โอ้โหอยู่เว้ย
โอ้ยฝั่งนี้อีก
เฮ้ยเดี๋ยวขอลูกดอกแขวนก่อน
งั้น
ยังไงก็ได้เอาปลาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวบ้างเดี๋ยว
โอ้โหอยู่เลยว่ะ โอ้โหใหญ่เว้ย ไต่อ้าว ไปสามไอ้กุ้ม ไว้เจอกันใหม่
แท็กฉันด้วยนะ
ฮะ
แท็กฉันด้วยนะ
จัดมาชื่อเฟซอะไรก็เข้ามาหามาทักมาเลย
บางบัตอ่ะเคยเม้นไม่อยู่
ฟัง โอ้โหแล้วไปนั่งหานี่เพื่อนมีตั้ง 5,000 คนหากันตาเหลือกเลย <laughs> โอเคครับผมสามไอ้กุ้มเอาไว้ดี
เดี๋ยวฉันทักไป เดี๋ยวฉันทักไป
เดี๋ยวรอไอ้ดูก่อน
อ๋อทักให้ดู
ดักไอ้